สวัสดีค่ะพี่น้อง ในเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในพระวจนะธรรมของพระเจ้า ซึ่งอยู่ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อหกถึงข้อสิบหก เราไปอ่านพร้อมกันนะคะ ถึงกระนั้นเรากล่าวถึงปัญญาในท่ามกลางคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ไม่ใช่ปัญญาของยุคนี้ หรือของอำนาจครอบครองยุคนี้ ซึ่งกำลังเสื่อมสูญไป แต่เรากล่าวถึงพระปัญญาของพระเจ้า ซึ่งเป็นความล้ำลึก คือพระปัญญาที่ทรงซ่อนไว้นั้น และที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ก่อนปฐมกาล เพื่อการรับศักดิ์ศรีของเรา ไม่มีอำนาจครอบครองใดๆ ในยุคนี้รู้จักพระปัญญานี้ เพราะว่าถ้ารู้จักแล้ว จะไม่เอาองค์พระผู้เป็นเจ้า แห่งพระสิริตรึงกางเขน ดังที่มีเขียนไว้ว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง แม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า อันความคิดของมนุษย์นั้นจะมีใครหยั่งรู้ได้ ถ้าไม่ใช่จิตวิญญาณของมนุษย์คนนั้นเอง พระดำริของพระเจ้าก็ไม่มีใครหยั่งรู้ได้ เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าเช่นกัน เราไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่พระเจ้าประทานแก่เรา และกล่าวถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยถ้อยคำ ซึ่งไม่ใช่ปัญญาของมนุษย์สอนไว้ แต่พระวิญญาณทรงสอนไว้คือ เราได้อธิบายความหมายของเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ ให้คนฝ่ายจิตวิญญาณฟัง แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ แต่คนฝ่ายจิตวิญญาณ วินิจฉัยสิ่งสารพัดได้ ทว่าไม่มีใครวินิจฉัยเขาได้ เพราะว่าใครเล่ารู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้ แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์ พี่น้องคะ พระธรรมหนึ่งโครินธ์เป็นพระธรรมที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงคริสตจักรในเมืองโครินธ์และคริสเตียน ทุกหนทุกแห่ง เป็นพระธรรมที่ต้องการให้บรรดาคริสเตียนนะคะ ระมัดระวังไม่ผสมผสานกลมกลืนไปกับโลก หรือยอมรับค่านิยมหรือการดำเนินชีวิตของผู้ที่ไม่เชื่อ แต่ต้องการที่จะให้เรา ดำเนินชีวิต โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง ปราศจากตำหนิ และมีความรักที่มาจากพระเจ้า เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมรอบข้างของเรานะคะพี่น้อง จากพระธรรมตอนนี้นะคะทำให้เราได้เห็นถึงการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เราเราจะพบเจอปัญหาอย่างมากมาย หรือเจอเรื่องราวต่างๆที่เราไม่ไม่ควรจะเจอ แต่มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆ หรือมาแบบ จู่โจม แต่พี่น้องคะ ในฐานะที่เราเป็น ลูกของพระเจ้า หรือเป็นผู้เชื่อในพระเจ้านะคะ เราจึงต้องเข้าใจในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน อย่างคนที่มีปัญญา และเป็นปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะ ในพระธรรมข้อที่เจ็ดนะคะ บอกเราว่า แต่เรากล่าวถึงพระปัญญาของพระเจ้า ซึ่งเป็นความล้ำลึก คือพระปัญญาที่ทรงซ่อนไว้ และที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ก่อนปฐมกาล เพื่อการรับศักดิ์ศรีของเรา ในพระธรรมตอนนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่า มีปัญญาอยู่สองประเภทนะคะ คือปัญญาทางโลก และปัญญาที่มาจากพระเจ้า ปัญญาทางโลกคือการที่เราพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเราเอง ทุกสิ่งที่เรารู้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกสิ่งนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องเศรษฐีโง่คนหนึ่งนะคะ ที่มีเงินมีความสำเร็จ เขาบอกกับพระเยซูว่า เขาจะขยายยุ้งฉางของเขา แล้วเก็บผลผลิตที่เขาได้มาจากความสามารถ และด้วยสติปัญญาที่ดีของเขา เขาคิดว่าการที่เขาทำอย่างนี้ เขาเป็นคนฉลาดที่สุดแล้ว แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า พรุ่งนี้เจ้าจะมีลมหายใจอยู่ต่อหรือเปล่า เจ้ายังไม่รู้เลย เจ้าจะสะสมสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อสิ่งใด เช่นกันค่ะพี่น้อง ในชีวิตของเราเราก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราใช่ไหมคะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เราที่จะวางใจพระเจ้า ให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้ามากกว่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเรานะคะ พระวจนะธรรมในสุภาษิตบทที่สามข้อห้า หนุนใจเราไว้นะคะว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง และปัญญาอย่างโลกอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่น้อง ปัญญา ปัญญาที่ทำให้เรากลายเป็นคนเย่อหยิ่ง คนเย่อหยิ่งก็มักจะมองว่าตัวเองมีปัญญา ไม่ต้องฟังเสียงใคร ไม่ต้องฟังเสียงรอบข้าง คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ตัวเองมีความสามารถ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะพี่น้อง ในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองบอกเราว่า เขาอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา เขาจึงกลายเป็นคนโง่เขลา ปัญญาที่มาจากพระเจ้าคือการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเรารู้ว่าอะไรชั่วคราว อะไรถาวรเป็นนิจ อะไรที่เราจะให้ความสำคัญมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน ระหว่างสิ่งที่ชั่วคราวกับสิ่งถาวรเป็นนิจ เราจึงให้ความสำคัญกับสิ่งที่ถาวร คือการที่เราจะมีชีวิต นั้นเป็นชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าในทุกทาง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กหรือสิ่งใหญ่นะคะพี่น้อง ในข้อที่สิบห้าและข้อสิบที่สิบหก บอกเราไว้อย่างนี้นะคะว่า แต่คนฝ่ายจิตวิญญาณวินิจฉัยสิ่งสารพัดได้ ทว่าไม่มีใครวินิจฉัยเขาได้ เพราะว่าใครเล่ารู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้ แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์ พี่น้องคะ ไม่มีผู้ใดเข้าใจพระเจ้าได้ ไม่มีผู้ใดเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ แต่โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ ผู้เชื่อจึงหยั่งรู้แผนการ พระดำริและพระราชกิจบางอย่างของพระเจ้าได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เราเข้าใจถึงความคิดของพระเจ้า สนทนากับพระองค์ และรอคอยการตอบคำอธิษฐานของเรา เราทุกคนนะคะ ในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้า จึงมีสิทธิพิเศษ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตอยู่ด้วยกับผู้นั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ในชีวิตของเรา ให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะฟังเสียงพระเจ้าในทุกทางของเรานะคะพี่น้อง พระเจ้าจะนำเราทุกก้าวในการคิดของเรา อย่าให้ชีวิตของเรานั้นห่างจากพระเจ้า ให้เราอธิษฐานอยู่เสมอ ให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้าทุกเวลา และอ่านพระวจนะของพระองค์อย่างสม่ำเสมอ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นปัญญาในชีวิตเรานะคะพี่น้อง พระองค์จะนำเราเดินอย่างปลอดภัย เพื่อเราจะไม่พลาดจากทางนั้น ทางแห่งชีวิตนิรันดร์ เราจะรักษาชีวิตของเราจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา หรือวันที่เราจะไปอยู่กับพระองค์นะคะพี่น้อง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะธรรมตอนนี้ ที่เตือนสติเราทั้งหลาย ให้เราที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์ มิใช่สติปัญญาที่มาจากทางโลก ขอบพระคุณพระองค์ที่ทำให้เราได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ เข้าใจแผนการของพระองค์ที่ทรงจัดเตรียมสำหรับชีวิตของเรา ขอบพระคุณพระองค์ที่จะนำให้เรามีความเชื่อและวางใจและฟังเสียงของพระองค์ ให้เราที่จะไว้วางใจพระองค์มากยิ่งขึ้น และให้เรานั้นจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันที่พระองค์เสด็จกลับมารับเรา เราขออธิษฐานร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน